ครับสวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ มาคลิกความซ้ายนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ย คลิกกระดูกนะครับ เนี่ย เสียงดังๆเลยพี่น้องเนี่ย ความซ้าย300นะครับ แล้วก็มาคลิก ไม้ประดูนะครับ เนี่ย ดังขึ้นกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็300พี่น้องเนี่ยชุดละ300พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อแล้วก็หมักวินกระดูกงามๆนะครับ งานกึ่งจากช่างคีดนะครับ ผมสั่งมาขายพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย งามๆเลยถึงสวยๆไล่สวยเลยพี่น้องเนี่ย นะครับ ตัวนี้ คู่ละ150 บาท สามารถ โทรสอบถามได้ 085 745 7439 นะครับ ตามนี้นะครับตาม เอกสารทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ โอเคครับผมฟรีค่าจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม สวัสดีครับ ครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฟังงัวพี่น้องบัดนี้นะครับ พามาเบิ่งฟังงัวเมื่อกี้ถ่ายฟังควายแล้วพี่น้องนะครับ เอามาฟังงัวนำผม นะครับ มันนี่ก็หลายก็เลยพี่น้อง พุ่นนะ เนี่ยผู้ใดมักหางัวไปเลี้ยงนะพี่น้อง จักบาทละพอจังเสีย 45,000โอ้พี่น้องนี่ตัวพวกนี้45,000ท้องพร้อม ท้อง6 เดือนแล้วพี่น้องนี่45,000เนี่ยพี่น้องนะครับตัวพวกนี้พี่น้อง งัวบ่แพงเลยพี่น้องเด้อช่วงนี้ผู้ใด
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองเนาะ พี่น้องแม่ท้องพร้อมพวกนี้เลยอ่างแล้วประมาณจักเดือนแล้วพอ
ได้6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้วเนาะ โอ้พี่น้องเอาไปบ่โดนก็ได้จะได้กินน้องเด้อพี่น้องนี่เนาะ ของพ่อมีตัวเดียวนี่บ่ <coughs> ขอเบอร์นะ
091
091
3657
3657
693
693พ่อยังก็เฮ้
พ่อน็อตครับ
พ่อนอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับพี่น้อง แม่ม่าน6 เดือน โอเคครับผมมากะต่อรองราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ราคารอง <coughs> พวกแม่นี่ก็แม่งามๆเลยของอีพอแล้ว อีพอจักบาทละนี่งามๆนี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ครับข้างล่างมีอยากได้เศร้าสาม500ครับ
อ้าวพี่น้อง
ครับเจ้าก็
<laughs> อู้ตัวพวกเงา
แม่ลูกนี่อยากได้เศร้า500ครับ
อันนี้23,500
ครับ
อันนี้แม่ลูก
เศร้า500ครับ
25,500
มองขายผม
มองขายเลยพี่น้อง
เอออันนี้สักได้เศร้าหาครับ
อันนี้ก็แม่ลูกก็25กันพี่น้อง
แม่นครับ
นี่
นี่
สาวหากันพออีพอละ
แล้วแม่นี่หลุดได้46ครับมูลค่า80,000นี่
บาท
46,000ครับ
ว่า46,000พี่น้องเบิ่งแม่ พุ่นนะ
เอาแล้วพ่อ ได้หลงงัวอยู่เซ่เหรอ
พุ่นนะ
ผมไปหลังรถพ่อ
แม่บ่ใหญ่พุ่นนะ46,000พี่น้องแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกพร้อมเด้อพี่น้องบาดแม่บ่ใหญ่
สูง 155ครับ
พุ่นนะใหญ่คักใหญ่แน่แม่เพิ่นพุ่นนะ
พ่อลูกสองครับ
จนท่วมอีพอแล้ว
แม่นั่งคู่นี่กับแม่ด้วยครับ
45,000 เท่าไหร่ล่ะ
แม่นั่งคู่นี่ จะได้30,000ครับ
34คู่นี่34
ครับ
คู่นี่เลย 34
แม่นครับ
พี่น้องคู่นี่34เด้อแม่นางทั้งสอง
แม่ลูกอยากได้33,000ครับ
อันน่ะ 33,000ลูกตัวเมีย
ลูกเนี่ย
โอเคครับผม
ครับหลายหลายหลายด้วยนะเด้อ
เอาเบอร์มาพอ
สำหรับเบอร์โทรกับ083ครับ
083
131
131
8275ครับ
8275
มีงวดเรียบร้อยพร้อมครับ
นี่บ่ เท่าไรเรากูร้อยตัวนี้
แม่นี่ผมเปิดได้45ครับ
45,000ท่วงบ่
อันนี้ พ่อผสมแล้วครับ
พร้อมผสมสิแม่นเราพี่น้องเห็นบ่นะ
ก็ใบเกิดครับ
มันขี้ทะเลออกมันบอลมันขึ้นระบบพี่น้องนี่
มีหอดใบเกิดครับงวด มีหอดซื้อพ่อใหญ่เขา
นี่ นี่ นี่
แม่น
นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้อง เลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อ40,000กว่าบาทนึงพี่น้องของอีพ่อเราพุ่นน่ะ จนเต็มเฟรมพี่น้อง พุ่นน่ะ จังซี่เราตัวเจ้าบาทละนี่
17กับ23
อันนั้น23พี่น้อง อันนั้น17ของอีพ่อเล่านะครับมากะโทรมาต่อรองสอบถามนะพี่น้องเด้อ
จ้ามีสองคนนี่ก็แม่น
สองคมนี่ก็แม่นด้วยกัน
จ้าคนละ24
คมละ24,500นี่บ่เพียงเด้อพี่น้อง
ได้จ้า
อันนี้บ้านๆนะครับพื้นบ้านนี่พื้นบ้านเลยล่ะนี่24โอเค
25จ้า
แม่นี่25โอ้งามๆเลยพี่น้องคนนะ โอเคครับผม ขอเบอร์ที่นึงนะพี่
062 103
062 103
6244
6244โอเคครับผม มาบัดนี้มาฟังพี่บัดนี้น้องๆไส้ผม ไปทางใดผู้คนกำลังขายข้วยอยู่ก็ยอดพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะเสียยอดผมเสียยอดพี่น้อง <laughs> ลบพี่น้อง <laughs> มาเฮา
ไทยนะครับงามเนี่ย
จังหวัดอะไรงามๆนี่
94,500
พี่น้องดำปื๊ดเลยพี่น้อง <laughs> แม่บัก
แดงปลาบักพริก แดงได้เขียว
<coughs> เอ้าแดงดำเนาะ <coughs> เท่าไรกว่านี่
94,500ลูก
24,500พี่น้องฝนสีห้ามผมเลยเด้อพี่น้องบ่นี่24,500โอ้สายเคลื่อนสายเลือดตัวนี้เนาะมั่วสายเลือดเป็นจังซี่
หูไร
24,500ตัวเมียจะอายุคนหลายปานใดแล้วตอนนี้
ลูกกับสีพ่อสีเขาปีนะ
โอ้ที่เขาปีพอดีพี่น้องนะครับนี่
ล้างว่าตัวนี่แหละ
มาไปเบิ่งตัวต่อไป
แม่นี่แม่ท้องครับแดงๆนี่
ท้อง เจ้าบาทละนี่
35,000ครับ
อันนี้35,000พี่น้องทองจักเดือนแล้วเหรอ
ท้อง4 เดือนกว่าเขา5 เดือนครับ
4 เดือนกว่าสิเขา5 เดือนแล้วพี่น้องนี่ครับแม่นี่
แม่ท้องทับสติงเล่201ไว้มันเป็นลูกพริกแดง
โอ้ โอ้ทับสติงเด้ไว้ พี่น้องพุ่นนะโอ้หนังหนาดีเลยพี่น้องพุ่นนะ
เป็นเย่ตัวนี้เลย
ตั้งดีตั้งไงตั้งหนา
ลูกแม่เดียวกันนี่
โอ้ อันนั้นแม่นว่านั่นน้อย
แม่นครับแม่น
มันม่านบ่นี่
บัวครับมันมาตัวนี้ 15,500
15,500ตัวน้อยๆเดียวบ่นี่
ตัวนี้12,500
12,500ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
ตัวนี้23,500
โอ้ ผู้ใดมัก ง้อเทือกพี่น้องเนี่ย ง้อผูนะครับ ถ้าได้กอกง้อผูเนี่ย
23,500
23,500พี่น้องนะครับ คนหนังหนาซาใหญ่เลยพี่น้อง
แม่นี่14,500
แม่นี่14,500พี่น้องนี่ครับ
สองตัวละ24
นี่บ่
แม่ครับตัวละ
24 24พี่น้องเอ้า
แม่ลูก 26,500
งัวแม่ แม่ลูกก็26ส่วนมากแม่ลูกบ่เกิน30,000เด้อพี่น้อง20,000กว่าเบิดแม่ลูกส่วนมากนะครับลูกผู้ลูกแม่แล้วแต่แม่
23,500จริงๆครับ
เท่าไดก่อนนี่
23,500ลูกแรกครับ
อันนี้ 23,500 23,500 บาท
อันนี้แม่ม่าน6 เดือน22
อันนี้ก็22
ท้องได้6 เดือน
ผู้ใดกำเงินมา30,000ได้โคมแม่ลูกแม่บ้านพี่น้องแล้วนี่โอ้ซื้อซะ
ถือว่าเสียหนึ่งเอาเมียบ่เบิดนะ
มา
แม่ลูก52
52ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ครับลูกแจ้งเขาแล้ว
โอ้ลูกตัวเมียลูกบางงามเลย
แม่ก็ทับแล้ว
แม่กับบางไงเลยพุ่นน่ะ52
ชุดนั้นพุ่มละ42
คมละ42ใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะ
แต่ลูกแฝด47เนี่ย
อู้ ลูกแฝดบ่นี่
แม่ครับลูกแฝด 47
อ้าวพี่น้องมาเบิ่งว่าลูกแฝดกันไหม พามาเบิ่งไกลๆกัน
แฝดผู้
แฝดผู้ โอ
แม่ก็ทับเลยเนี่ย
้ ลูกแฝด
แม่ก็ทับพ่อเขาละ
นี่พี่น้องลูกแฝดเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะถ้าได้กว่าคาเพิ่นน่ะ
47ครับ
ลูกแฝดนะบ่
แม่นครับ
47,000 นี่พี่น้องลูกแฝด
แม่น ถือไว้ถ้าลูกก็เป็นตัวละ10,000 23,000เลย
<laughs> 47,000
ได้แม่น 21,000
โอเคครับผม
ต่อได้อีกครับ
ขอเบอร์นะบ่เนี่ย
098
098
146
146
3459
3459
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มหนองทรายคนรอ
ครับผม
ก็โทรมาสอบถามตัวรองราคาส่งได้ฮอดบ้านฮอดซองเออพี่น้อง
ตรงหอดบ้านครับ
โอเคครับผม พี่น้องมานี่ มาฟังพี่เพิ่นนี่
หัวปูค่ะทั้งนี้สวัสดีค่ะ
ใส่มีตัวใดแน่ครับบ่นี่
ปูค่ะพี่
<coughs> มีแต่ตัวผู้เลยบอกบ่นี่ตัวละเท่าไหร่ตัวผู้นี่
แม่น้องไม่15,000ค่ะ
15,000 บาท <coughs>
13,900 13,900
โอ้ 13,900 บาท <coughs>
ตัวนี้14,500พี่
อันนั้น14,500เป็นง้อผูว่าได้อเพิ่นน้องง้อผูว่าพี่น้อง
4,500เหมือนกันค่ะ
14,500คือกัน พี่น้องนี่
เป็นครบถึงหมื่นค่ะเนี่ยลูกไทยคุณน้ำ นี่ 8,900ค่ะ
<laughs> อันนี้8,900พี่น้องตัวผู้เบิดเนาะ
แม่นค่ะพี่
ตัวผู้เบิดพี่น้องนี่ครับ
ลูกอะไรลูกลูกลูก นอนค่ะนอนเนี่ยลุกหามลุก เอาลุกเร็วเร็วเร็วลุก
พี่น้องตัวผู้ด้วยพี่น้อง
นี่ 16,000ค่ะ
อันนี้16,000 บาท พี่น้อง
เอาลุกดีๆบอกมันถึงบอกคนในนอน
ไปส่งส้นง้อผูด้วยมื่อนี้เพิ่นเอาง้อผูมา
คุณน้อยค่ะถ้ามาคุณ
<coughs> มาขนกะต่อรองได้
ได้ค่ะ
ขอเบอร์นะครับ
062 ค่ะ
062
557ค่ะ
557
5627
5627เด้อพี่น้องนะ
ห้อยตีบ้านบางยาน้องว่าซ้อคือเก่าเหรอจ้า
หอยตี บ้านบางหยาน้องมาซ้อก็เด้อพี่น้องเด้อมักแบบใดก็ลองโทรสอบถามเพิ่นเบิ่ง โอเคครับผม ครับ ส่วนนั้นนี่ก็ งัว หาเลี้ยงแล้วพี่น้องนี่ครับส่วนนั้นนี่ก็เลยนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับบรรยากาศฟังงัวก็ประมาณนี้แหละพี่น้องผมก็บ่ได้ย่างถ่ายให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อก็สิประมาณนี้แหละผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับก็พามาเบิ่งคร่าวๆราคามื้อนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ราคา งัวนะครับงัวเลี้ยงนะครับ40,000 กว่าบาททำนี่40,000นะครับ40,000 50,000นะครับมีเบิดนะพี่น้อง งัวบ้านๆก็โคมละ20,000 กว่า30,000นะพี่น้องนะครับนี่จังซี่บ่แพงนะพี่น้องนะครับมักแบบใดก็จัง มาเบิ่งเอามาลองเบิ่งเอาพี่น้อง มีโอกาสมากครับทุกวันอาทิตย์นะพี่น้องเพิ่นเปิดทุกวันอาทิตย์ ไม่เฮาเลือกเอาหรอพี่น้อง ผู้ใดมักแบบใดก็มาเลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้องผมพามาเบิ่งพ่อพันธุ์ใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นเอามา ตลาดมื้อนี้โอ้พุ่นน่ะบักใหญ่เลยพี่น้อง49,000นึงว่าซั่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพ่อพันธุ์งัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์งัวไปไว้คอก ไปผสมพันธุ์นะครับ เป็นลูกตัวใดครับตัวนี้ เป็นลูกตัวใด
ลูก SK
ลูก SK เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคาอะไรปานใดก็
49,000
49,000 บาท ได้ อายุ2 ปีพี่น้อง49,000เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ตัวนี้สวยๆเลย ขอเบอร์นะ
096
096
223
223
0131
0131เนาะคุณพี่ยังเหรอ
นายโอ๊ตจ้ะ
นายโอ๊ตเด้อพี่น้องนะครับมาโทรสอบถามต่อรองราคานะครับเด้อ ตัวผู้ใหญ่ๆนี่ครับหัวโหนกๆเลยเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆเลยโอเคครับผม ส่วนนั่นนี่ก็จะเป็นงัวน้ำเขาพี่น้องจากภาคเหนือนะครับเนี่ย ตัวละบ่แพงตัวละ10,000 กว่าบาทพี่น้องนะครับเนี่ย10,000 กว่าบาท พวกนี้เป็นงัวผูด้วยพี่น้องนะงัวผูนะครับงัวน้ำเขา งัวผูนะครับประมาณนี้ เนี่ยส่วน เพิ่นจะอันพวกนี้จะอยู่คอกไว้คอกมันนะครับที่เป็นเจ้าไผ่เจ้ามันเขาเจ้าเสียมาไว้นะครับ อันนี้เป็นงัวมาจากภาคเหนือ มีตัวผู้ตัวเมียพร้อมผู้ใดอยากได้แบบใดก็มาเลือกมึงพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นโซนของงัวนะครับ โซนนี้ก็เป็นงัวขุนด้วยพี่น้องนะครับงัวขุนด้วยกันนะครับมีงัวแม่ ฟังคอกนี่งัวแม่ฟังคอกนี่งัวผู้ด้วยพี่น้องงัวขุนเป็นนำเขามานะครับมาขายตลาดนัดบ้านเทื่อมนี่แหละ ผู้ใดอยากได้แบบใดก็มาเลือกมาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟังงัวขุนงัวนำเขาจากภาคเหนือ จากภาคกลาง นะครับมีเบิดพี่น้องมันจะได้แบบใดก็ลองมาเบิ่งเอา โอเคครับ นี่พี่น้องพูดนะ บักใหญ่นี่20,000 กว่าว่าท่านพี่น้องพูดนะ พาด20,000กว่าเด้อพี่น้อง ซาลาเล่จักบาทอ่ะพอตัวนี้ซาลาเล่นี่
ใช่ราคาเดียวกันนะคุณเนาะ
ราคาเดียวกันเบิดอ๋อซาลาเล่ก็20,000กว่าว่าซั่นในคอกของพ่อเนี่ย นี่พี่น้อง เนี่ย แม่บอกไงเด้อท้องม้วนท้องแล้วบ่นี่
โอ้ยท้องมาแล้วท้องรับประกันให้เลยนะ
เนี่ยท้องความได้พี่น้องนี่แม่บอกไงหนึ่ง20,000 20,000อะไรวะ
20,000อะไรวะหรือ ขายแล้วเนี่ย
ขายแล้วดิ
ครับ ขายแล้ว
พี่น้อง พอเราขายแล้วว่าซั่น
20,000กว่าแล้วว่า20,000รวมๆแล้ว
นะซาลาเล่เห็นบ่พี่น้องพูดอ่ะ งามๆเลย
24,000 25,000วันนี้
ประมาณนี้ขายเบิดทุกตัวแล้วบ่พ่อนี่
ครับขายหมดแล้ว
โอ้พอเราขายเบิดแล้วพี่น้องเอาไปเบิ่งราคางัวนะพี่น้อง พระเจ้าก็เอาไปต่อกันแล้วผู้ดังผู้ซื้อไปก็เลยนะครับ เนี่ย
โอ้ยผู้รวยผู้ข้ารวยจังเลยนะ
โอเคครับผม พี่น้องฝนตกแล้วพี่น้องนะครับฝนตกแล้วพี่น้อง นะพี่น้องฝนตกแล้ว บรรยากาศ พามาเบิ่งเลยพี่น้องนะครับผู้ใด มักแบบใดก็มาเลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศฟังงัว โอเคครับผมวันนี้ก็ช่องตระกูลกอพอเพียงก็มานำเสนอข้อมูลดีๆ ในการนำเสนอราคางัวราคาควายประจำวันที่ 17 พ.ศ. 2566 นะครับ นะครับพอพันธุ์ใหญ่ๆนี่ก็บ่แพงนี่พี่น้อง 4-5 หมื่นพี่น้องนะครับบ่แพง นะครับประมาณนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนฝนมาแล้วพี่น้อง อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม หมกคลิกพร้อมสายหมกบินกระดูกงามๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม สนับสนุนโดย CK พอมิกพี่น้องนะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงงัวควายนะพี่น้องในระบบสืบพันธุ์งัวควายนะครับผสมติดยากนะครับ ผสมติดยากมดลูกบ่ดีหรือโครงสร้างระเบิดโครงสร้างพี่น้องบำรุงโครงสร้างมันไงตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องเด้อนะครับถุงหนึ่งมีน้ำหนัก5 กิโลได้พี่น้องราคา390 บาทพร้อมส่งด้วยพี่น้องราคานี้นะครับ ในถุงหนึ่งก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะครับวิตามิน A วิตามิน C นะครับธาตุเหล็กธาตุหยังต่างๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับผสมหลายอย่างพี่น้องนำเข้าจากเยอรมันเลยพี่น้องสารกระตุ้นชุดนี้นะพี่น้องจะผู้ใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาในระบบสืบพันธุ์ของงัวของควายนะพี่น้อง ควายงัวออกลูกแล้วแล้ววันนี้กับสัตว์ยากกับสัตว์ซ่าพี่น้องใส่ตัวนี้ซอยตอบโจทย์ให้ได้พี่น้องเด้อว่ากินหญ้าบ่ดีจอยพี่น้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้กันพี่น้องงัวควายนะกินตัวนี้เข้าไปสิบำรุงร่างกายสิเฮ็ดให้งัวควายกินหญ้าเก่งกินหญ้าดีพี่น้องเด้อโครงสร้างก็สิขยายได้พี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ CK พรมิตรผู้ใดสนใจก็อย่าลืมโทรสั่งสอบถามได้ในช่องตระกูลกอพอเพียงก็ได้ครับ085 745 7439 หรือเพจพีมูฮันนะครับมูฮันฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อของช่องพีมูฮันในช่องนึงนะครับก็สามารถสั่งได้ทั้งสองช่องทางเลยพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับสนับสนุนกันยอดจองตอนนี้ก็ไลฟ์ด้วยพี่น้องไลฟ์อยู่สำหรับ CK พรมิตรพี่น้องอาหารเสริมสำหรับวัวสำหรับควายเป็นที่ประจักษ์ในวงการวัวการควายพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ไปลองทดลองเบิ่งหรือผู้ใดใส่แล้วดีก็บอกตอนนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมนะครับ085 745 7439โอเคครับผม